สวัสดีครับผมอ่า อันนี้ก็เป็นคลิป EP สองครับผมจากที่คลิปว่า เหมาผ้ามาจากบุรีรัมย์นะครับผม เป็นพระบุรีรัมย์ส่วนมากก็เห็นแต่พระบุรีรัมย์นะครับผมพระบ้านผมเองนะครับผมผมก็อยู่บุรีรัมย์นะครับผมผมอยู่อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมแล้วก็เจอพระบ้านกวดเต็มเลย <laughs> หลวงปู่ผาด หลวงปู่ผาดหลวงอยากเจอหลวงปู่สุขสวยๆสักองค์หนึ่งนะหลวงปู่นี่นะ ผมก็เทลงไปเห็นไหมผมก็เลยขอปิดคลิปคลิปที่แล้วเพราะว่าเวลามันเกินสิบสองนาทีแล้วนะ นะครับก็ มาเริ่มกันคลิปใหม่ดีกว่า มาส่องกันคลิปใหม่ดูว่า เราจะเจออะไรบ้างต่อไปนะครับผมถ้าคลิปเนี้ยเกินเวลาสักสิบสองนาทีผมก็ตัดออกไปเลยนะครับพี่ เพราะว่าผมก็ต้องทำเวลาต่อไปเรื่อยเพื่อนๆนะครับติดตามกันนะครับว่า อยากได้อยากดูนะครับผมแล้วอยากได้องค์ไหนยังไงก็ทักแชท ID LINE มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง หรือว่าถ้ามันไม่ติดจริงๆพี่โทรมาผมเลยนะครับพี่พี่โทรมาผมที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หกผมรับครับผมรับยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่อย่าเกิน ห้าทุ่มนะครับผม ผมผมตกใจเพราะว่าผมนอนแล้ว อ่ะมาดู คลิปพระต่อไปนะครับผม ถ้าเกินเวลาสิบสองนาทีผมปิดนะครับถึงเวลาสิบสองนาทีผมปิดคลิป แล้วผมก็จะต่อคลิปอีกเพราะว่ามันมันยาวเกินแล้วครับพี่ อ่าถ้า ID LINE ที่ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง แปด หนึ่งมันไม่ขึ้นให้พี่โทรมาผมเลย ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หกโอเคเกือบจำเบอร์ไม่ได้เพราะว่าเบอร์กับไลน์มันต่างกันนิดนึงครับผมต่างกันอยู่ มันจะศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง แปด หนึ่งคือ ID LINE แต่เบอร์ผมศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หกโอเคนะครับพี่ถ้าพี่ฟังไม่รู้เรื่องพี่ก็รีรีรีฟังเช้าๆแล้วพี่ก็ทักหาโทรมาผมก็ได้ ผมจะรับครับผมนอกจากเจ้าหนี้ทักมาโทรมาแค่นั้นเองเพราะว่าผมผวา <laughs> ลูกนี้เยอะเอ้ยเจ้านี่เยอะ เออนี่โอ้โห ขุนแผนต่อมา องค์ที่หนึ่งนะครับผม ขุนแผนน่าจะขุนแผนแถวบุรีรัมย์แถว แถวบ้านเรานะครับแถวสุรินทร์แถวอะไรเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า โอ้โหโอ้ยอยุธยาลงไปอยู่บุรีรัมย์มา โอเคโอเค เป็นเป็นขุนแผนที่อยุธยานะครับผม อะไรหลวงหลวงประเชิญ โควิดอ่าใครใครที่อยู่นี่ก็ทักไปโอ้มีตะกรุดนะครับพี่ตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับพี่ สองฝั่งนะครับพี่ ข้างในนะครับผม เดี๋ยว ก็ทักมาตามนั่นแหละครับผมแล้วก็ถามว่าพี่ให้ นี่เท่าไหร่เท่าไหร่ ผม ไม่ได้ ไม่ได้เอาราคาอะไรมากมายนะพี่นะไม่ต้องห่วง นี่ไงหลวงปู่สุขวัดโพธิ์สายทองผมมาแล้ว เขารู้ว่าผมชอบนะพี่นะ เขาก็ไปหามาให้ผมนะพี่นะ นะน่าจะใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องกดเป็น ไม่ใช่วะ <laughs> อะไรวะเดี๋ยวนะ มันอ่านยากจังวะ เออรัว วัดวัดหนอง วัดหนองกรด วัดหนองกรด หนองไทร อำเภอนางรองโอ้โห อยู่นางรองครับผมสายบุรีรัมย์ครับผม โอเคโอเค เดี๋ยวที่สองครับผม นี่อะไรในหลวงพ่อคูณมาเนี่ย อันนี้หลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณ สาม โอ้ยหยิบตัวนี้ไม่ดู เพื่อนคิดว่าอะไรครับเนี่ย <coughs> นี่ เป็นไงเจอของแท้ครับผมเจอของแท้ สายเขมรสายบุรีรัมย์นะ <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยครับ งัดบ้านมาเจอครับผมเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย มันยังไงเนี่ย โอเคโอเค สี่แล้วครับผม ไปต่อไปต่อต่อเดี๋ยวเวลาจะหมด อะไรเนี่ยหลวงพ่ออะไรเนี่ย อืม มันจะเป็นหลวงพ่อสุขเปล่าวะ ยังไม่อยากจะส่องนะวันนี้นะ วัด ชักให้ของหลวงพ่อทวด มาชักให้หลวงพ่อทวด ไปยาวๆก่อนไป อันนี้สมเด็จอะไรเนี่ย ยันเต็มหลังเลยนะพี่นะ สวยมากครับผม สองสามสี่ห้าหกหนึ่งสอง โอเคไปต่อครับ ไม่ต้องแก่แล้วนะช้าอ่ะ อุ้ยหลวงพ่อทวด แล้วก็แม่สวยสวยสวยยันเต็มเลยไป หกนาทีแล้วไป อันนี้วัดอะไรเนี่ย อุ้ย ถุงผ้าก็เก่าด้วยนั่นเนี่ย <laughs> น่าจะเก็บไว้เนาะ โอ้ยน่าจะเป็นพระแถว แถวทุ่นละมุนแล้วนะเพราะว่า อะไรเนี่ย หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวได้ดูกันไปดู หลวงพ่อแสนล้าน หลวงพ่อแสนล้านเราไปไหนพ่อไหนไม่รู้ เดี๋ยวค่อยดูกันพี่ไป องค์ต่อไปโอ้โหนี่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 สวยมากเลยพี่เอ้ย นี่ของแท้ตัวพี่แบบนี้แหละตูดแบบนี้ นี่พี่พระแท้ พระแท้ตูดแบบนี้นะพี่นะแต่ว่า องค์นี้จะนิยมหรือไม่นิยมแค่นั้นเองครับผมเพราะว่า กิ๊กสวยกิ๊กไปหมดเลยนะพี่นะ ดูดิโอ้โห ความสวยงาม กี่หน้าเนี่ยกี่พรมเนี่ย รอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้มันจะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะพี่นะเดี๋ยวผมส่องกล้องให้